AUDI FAMILY
ดีค่ะวัน
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่อง AUDI FAMILY นะคะ
ใครอยู่ข้างหลังเธออะ <laughs> วันนี้เราจะมากินอะไรกันนะ
เฮ้ยคุณแม่
อยากกินอะไร
ออดี้อยากกินยำแล้วก็เยลลี่อ่ะ
เอ้า
เฮ้ยออดี้รู้แล้วยำเยลลี่ไหมคะ
ทำเป็นเหรอ
ก็แค่ใส่เยลลี่ไปแล้วก็ยำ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 ใส่พริก
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูเยลลี่ก่อนเลย เราจะเอาเยลลี่แบบไหนบ้าง
ต้องซื้อแต่เยลลี่
เยลลี่อยู่ช่องไหน นี่ไง
นี่ก็มีเยลลี่
นี่ไง นี่ไง เยลลี่อะดิ เอาเยลลี่แบบไหนบ้าง
เยลลี่วงพิกซี่ค่ะ
ไม่ได้ นี่เยลลี่แบบนี้ อยากได้เป็นเส้นๆด้วยอ่ะ
มันเส้นเส้น
พี่โต้ช่วยหาหน่อย
เป็นเส้นเส้นอ่ะโลตัสมีเยอะ
คุณแม่เอานี้ไหม
เป็นเส้นๆโลตัสอะ
นี่
ได้หามา เอาที่เรากินพอเด้อ
เอาที่เยอะๆนะครับ
นี่ไง นี่ไงเส้นๆ
นี่
ยำเยลลี่ เอากี่ห่อ5
เฮ้ย
ห่อไหม
ถ้าห่อนี้สองี
หม ไหม
หมีเอาหมีด้วย นี่
แต่แม่อยากได้ไอ้นี่มากกว่าโคล่าที่มันมีน้ำตาลด้วยปะ
นี่
เอาไหม
สี่และสี่และคุณแม่เหลืออีกหนึ่ง
ไหน มันซ้ำกันไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้เป็น
เอาเส้นๆหลายอันหน่อย
แบบ
เอาเส้นๆหลายอัน
นี่ไงนี่ไงเอาหนอนหนอนเส้นหนอน
เออ เอาหนอนด้วย แล้วก็เอาเส้นๆไปอีก
ไหนเส้นเส้นไหน
เส้นๆอยู่ฝั่งนี้ไงที่แม่หยิบอ่ะ
เส้นสีชมพูด้วย
เออ เออ ไหนพอยังโต๊ะ
พอแล้ว
หมดหรือเปล่า
เชอร์รี่อะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ เอา เดี๋ยวพึ่งนะ ไหนนะ เดี๋ยวพึ่งนะ
เฮ้ยคุณแม่มีไข่ดาวด้วยนะ คุณแม่ไข่ดาว
ตอนนี้เราก็ได้
จะมี
เป็นเส้นๆ2ถุง แล้วก็เป็นโค้ก
คุณแม่คะ
แล้วก็เป็นหมีได้ใช่ไหม มีหมีไหมหรือว่าเป็นไอ้นี่ลี่มาแล้วใช่ไหมคะจากเซเว่น
ได้เยลลี่ แล้วเราก็เผลอแกะไปแล้วนะคะ
ออดี้กับพี่โต้เขาอยากกินยำเยลลี่อะไรไม่รู้ไปดูจากติ๊กตงติ๊กต็อก ทำเป็นป่ะ
เป็น
เป็น
แล้วทำไม
ใส่
อันดับแรกก็ใส่เยลลี่พี่โต้ช่วยน้องเลย ช่วยน้องเลย ช้า ตอนนี้เราก็มาขอร้านส้มตำเขานะคะ มาทำนะคะ <laughs> ใส่เยลลี่ไปแล้ว
นี่ต้องทำอย่างนี้ให้มันขี้เป็นเส้นๆก่อน
กินได้เปล่า
ได้
ไม่น่านะ
แล้วใส่เยลลี่ ขอกินเปล่าๆอันนึง
เอาไปเลย
เอาดิไม่ต้อง วุ่นวายมากดู ร้านเขาจะพังวะเนี่ยดูดิ นี่ยังไม่หมดโต๊ะ
ทำอะไรใส่ดีๆใส่เอามาหมดเลย
ใส่ดี วุ่นวายมากเลย กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งบอกแค่นี้ ไม่ต้องเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากนะ
พอ
<laughs> ใส่พริกไปแล้วสองอะไรอ่ะนั้นอ่ะ
ไม่เกลือน้ำตาลอ่ะ
<laughs> ดูดีๆนะเว้ย อะไรอ่ะ
ลงทุนชิมเนี่ยทุกคน
<laughs> กินได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ด
ไม่ได้หรอกูนะ
หื
ไม่ได้หรอก
ระวังหล่นนะออดี้
พอ
อันนี้คืออะไรอะน้ำตาลเหรอ
ใช่
อะไรอีก น้ำปลาร้าด้วยใช่ปะน้ำปลา
กินเลี่ยน
จินนี่น้ำปลาร้าต้องใส่ป่ะน้ำปลาร้า
ปลาร้าใส่ด้วย
ยังแป๊บใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บหนึ่ง
พี่บอยมาชิมก่อน
เข้าครัว
นี่มากินของเผ็ดแล้ว
ปลาร้าปลาร้า
โอ้ปลาร้าด้วยเหรอทุกคน
ปลาร้าอยู่ไหน ปลาร้านี้ ยก ช้อนครึ่งช้อนครึ่งช้อนก็พอครึ่งช้อนครึ่งช้อนพอ
ใช่เลย
นี่แหละ
เหม็นอะไรครับ
อีแบบเหม็น แล้วจะกินได้ไหมอะเหม็นอะ
ไม่เหม็นครับ
ไหนคนก่อนลองคนก่อน
แบบแซ่บ
ขอทำมั่ง
อ่ะให้น้องลองทำมั่ง ต้องให้น้องลองคลุกให้น้องคลุก ได้อย่างต้องชิมเลยปะ
ทุกคนไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ได้
หมายถึงว่านี่นะทุกคน ผมว่ายังโอ้โหดูสีน่ากิน
ไหนชิมก่อนชิมเม็ดชิม
แม่มีเหลืออีกอันหนึ่งนะ
อ้าว
นี่ค่ะโคลา
<laughs> โตชิมดิ
เสร็จแล้วเหรอ
ชิมค่ะ
หืม
เป็นไง
เฮ้ย
ฮะ
อร่อย
ขาดอะไร
ไม่ค่ะอร่อยเลย
ออดี้ไหน ออดี้ชิมออดี้ชิม ไหนให้น้องชิมดิ ไหนให้แม่ชิมดิ
เดี๋ยวเพิ่ง
ไหนคนละอันกับแม่ มั่วปะเนี่ย มะนาว
อ๋อใช่ลืมแต่มะนาว ก็มะนาวจากร้านใครครับทุกคน
เอาแล้วเราก็ เติมมะนาวพอ
แม่คะ แม่
ว่าไง
ท้องเสียแน่เผ็ด
แล้วเราจะกินไหวเปล่า
ไหว
ไม่เชื่อ ชิมน้ำมันก่อนชิมน้ำมันก่อนได้ยังน้ำมัน <laughs> เป็นไง ได้ปะ
เอาจานมา
นี่เอาจานมา ไม่จานนี่ อร่อยแล้วเหรอ
อุ้ยเผ็ดมาก
พี่ แล้วเราก็สั่งปลาหมึกไปแล้วนะ
เชฟโต้
โอ้ยรู้อย่างนี้นะเอาเยลลี่ใส่กับน้ำจิ้มก็จบแล้วปะ โอ้ย ยำตำเยลลี่ใส่ข้าวโคงข้าวคั่วใส่น้ำปลาร้าสุดๆจวด
แม่ค่ะดีคือว่าท้องเสียแน่
ๆตำเยลลี่เป็นไง ได้กลิ่นน้ำปลาร้าไหม
ยังไงเอาดิ
เอาที่ขอทราบความรู้สึกหน่อย เดี๋ยวล้างให้ค่ะ ขอถามความรู้สึกก่อนเป็นไง
มันกินได้นะ
แต่
แต่ ไม่ต้องทำ เลิกทำเถอะ
โต้เป็นไง อร่อย
อร่อย บอกแล้ว
แต่อาจจะท้องเสียหน่อย
นิดนึง
ไม่หน่อยละค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะใครอยากไปลองทำกินก็ลองดูนะคะ
เนี่ยครับ
เปลืองถุง ไม่ถาม
อ๋อก็นึกว่ามาทำแล้วก็ทำคอนเทนต์เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
เกลียดเข้ากินให้เสร็จเรียบร้อย
โอ้ยเอา เผ็ดจริง
กินอันนี้เปล่าๆไปก่อน
อืม
เผ็ดทุกอย่าง
ข้างนอกมันร้อน
ก็อร่อยนะทุกคน มันอร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
เกือบกินแล้วนะเนี่ย
ว่าอยู่จะพูดอยู่ปากหนัก เห็นกำลังถ่ายนี่อยู่ หยิบกินยังเนาะ
เกือบแล้วนะ เพราะว่ากำลังหิวด้วย
อร่อยนะครับรวมๆแล้วก็คืออร่อยอ่ะ
ห้ามเททิ้งนะ
รวมๆแล้วก็อร่อยนะครับทุกคน
อร่อยจริงก็ห้ามเลย
มันอร่อยแบบยังไงไม่รู้อ่ะ มันอร่อยแบบ
แปลกๆมันได้ความเปรี้ยวจากอันนี้นะเยลลี่อ่ะ
ถ้าเอามะม่วงใส่ก็คือยำมะม่วง
ก็ ลองจิ้มมาเลย
โหแม่ ท้องอะโต้โอ้โห
ที่ไหนพี่บอกแม่
ลองจิ้มเลย
แม่
เขาไม่สู้นะคะตามเยลลี่ยอมแพ้
คุณแม่คะ
พี่โตก็สู้
เผ็ดนะคะของเรียดคูณ10,000
โอเคนะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ออดี้แฟมิลี่ด้วยค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะอย่าไปทำตามนะหรือท้องเสียได้เด็กๆนะบ๊ายบาย
Audi Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย